สนับสนุนโดย True Move H สี่ จี Plus Toyota All New Sienta ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี
เอาละครับกลับมาอยู่ที่นี่นะครับ H Room by True Move H สี่ จี Plus นะครับก็เรียกว่าปิดโหวตไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เก็บโทรศัพท์ได้แล้วรอลุ้นว่าใครจะเป็นตัวแทนจากทีมโค้ชสิงโตนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่กับสี่คนจากทีมโค้ชดานะครับผมทั้งสามคนตรงนี้มีอะไรอยากจะบอกอยากจะขอบคุณอยากจะพูดถึงคนที่เขาโหวตให้เราไหมครับอ่ะบลูก่อนเลย
ก็ขอบคุณนะครับ ชาวระยองทุกคนนะครับ แล้วก็คนทั้งประเทศนะครับที่ช่วยโหวตให้ผมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับต่อไปนี้หลังจากนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะมีผลงานอะไรยังไงต่ออีกทีหนึ่งนะครับผมโอบครับ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณพี่น้องชาวขอนแก่น แล้วก็ขอบคุณคนไทยทั้งประเทศเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ที่เป็นกำลังใจให้กับโอบ แล้วก็ทุกๆคนได้มา ทำโชว์ที่ดีๆในวันนี้ขอบคุณจริง ๆค่ะ
ครับชมพูเลือกจังหวัดอะไรครับ
ก็ขอบคุณคนโคราชค่ะ
ครับผมครับผม ครับเลยครับเชิญครับ
ค่ะค่ะก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้คอยเชียร์แล้วก็โหวตค่ะ วันนี้เราทุกคนทำเต็มที่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเหมือนใครกดสโลว์ชมพูไว้นะครับ <laughs> ตรงนี้ครับคราวนี้มาถึงนี่เลยตัวแทนจากทีมโค้ชดานะครับคุณเกิบนี่เตรียมตัวหรือยังครับว่ารอบ final อยากจะร้องเพลงแนวไหนอะไรครับ
ผมยังไม่ทันตั้งตัวเลย
ครับผมนี่ยังงงงงงง
<laughs> ผมจะปิดตำนาน
แต่ว่ามีเวลาหนึ่งสัปดาห์สัปดาห์หน้าจะเป็นของโค้ชก้องแล้วก็โค้ชโจยบอยนะครับผมตอนนี้บนเวทีเป็นยังไงครับนี่คะแนนรวบรวมกันมาเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะได้รู้ผลกันแล้วนะครับส่งไปที่พี่กบและก็พี่จอยครับผม
ขอบคุณมากครับคุณโจครับ และตอนนี้นะครับการโหวตให้กับทีมโค้ชสิงโตก็สิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก่อนจะประกาศผลโหวตค่ะ โค้ชสิงโตอยากจะบอกอะไรกับลูกทีมบ้างคะ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ ทุ่มเทกันอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็น ทั้งร้อง ทั้งเล่น ทั้งเต้นหมุนตัว นะครับทำได้เต็มที่สุดยอดมากๆอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปก็ เป็นเรื่องของ อนาคตต่อไปนะครับยังไงก็สู้ๆครับเอาใจช่วยครับ
ขอบคุณครับโค้ชสิงโตครับ คะแนนอยู่นี่แล้วนะครับ และจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบ final นะครับ และผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ final ก็คือ ทีวี แปดคุณคิงครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณคิงด้วยนะคะ เป็นตัวแทนโค้ชสิงโตผ่านเข้าสู่รอบ final ค่ะ และก็ต้องขอเสียง โอ้ยินดีด้วยนะคะ และขอเสียงปรบมือดัง ๆนะคะ ให้กับคุณแบงค์คุณป๊อปและคุณอะตอมค่ะ ทั้งสามคนสุดยอดมากๆค่ะ
อ๋อไม่ได้ละไอ้คนอื่นนะ พี่ป๊อป
เอาละครับ และขอเชิญนะครับคุณเกิบนะครับตัวแทนจากทีมโค้ชดาขึ้นมาบนเวทีด้วยครับ อขอเชิญ Slot Machine ด้วยครับมาแสดงความยินดีกับมือกีตาร์ของคุณหน่อยครับ เอาละครับระหว่างนี้นะครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
มันไม่ใช่ character เราไม่เอา
คุณ
นี่นี่ไม่
คุณเกิบครับ ผมถามหน่อยระหว่างที่คุณร้องเพลงอยู่ คิดว่าภรรยาของคุณได้ยินสิ่งที่คุณร้องไหมครับ
ได้ยินครับ <laughs> ได้ยินครับ บอกไปแล้ว <laughs> อยากบอกว่าขอบคุณที่ <laughs> ขอบคุณเวลาวันเวลาที่ดีที่ผ่านมา
ค่ะ ขอขออนุญาตคุยกับคุณคิงนิดนึง ตอนนี้น้ำตาไหลแล้ว เป็นเป็นยังไงบ้างตอนนี้ โค้ชบอกไม่ใช่ character เลยน้ำตาไหลใหญ่เลย อยากจะบอกอะไรกับคนดูบ้างคะ
ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณมากมากนะครับที่
เฮ้ย เราต้องกวนไหมเราต้องกวนโอ้ยเสยผมนี่เสยผมเสยผม
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
เอาละครับและนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้เข้ารอบทั้งสองคนนะครับคุณเกิบและคุณคิงนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอารา